สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเห็นในแมปนี้กันใช่ไหม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋า7077 28เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วู้ฮู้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  ซึ่งวันนี้นะคะพี่ก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะคะทุกคนจุ๊บปู้ แบบนี้เข้ามาดูนะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงหลอนหน่อยนะ เพราะมันหลอนมากเลยนะ เกม Roblox แบบนี้พี่ก็จะมาเล่นแบบที่มีชื่อ ว่า The Obby ให้หลบหนีออกจากหลังบ้านตรงนี้กันนะคะทุกคน ที่บอกจะมีไอ้ตัวม่วงๆตัวสีเขียวเอเลี่ยนประหลาดอะไรนะคะจะโผล่มาแต่ว่าปฏิกิริยาเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเริ่มเล่นกันบรรยากาศน่ากลัวเหมือนกันนะ พร้อมนะคะทุกคน โหมดง่ายนะคะ โอ้ my god เมื่อกี้เราเดินอยู่นอกบ้านไม่ใช่หรอแล้วทำไม เฮ้ย แล้วทำไมฉันล้มเข้ามาติดอยู่ในบ้านหลังนี้ ตอนนี้นะคะ เราติดอยู่ในหลังบ้านนี้ ใครกดเข้ามาดูช่องของพี่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะ กดติดตามพี่ด้วยนะถ้าอยากเห็นคลิปสนุกบ่อยๆ เสียงโคตรน่ากลัวเลยทุกคน กลัว เราต้องไปอย่างระมัดระวังนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นไม้แขวนไฟนะเฮ้ย อะไรโผล่มา ตกใจหมดเลยเมื่อกี้อะไรโผล่มาข้างๆทุกคนเห็นแวบๆไหมดำๆน่ากลัวอยู่นะ เราไต่ท่อตรงนี้ไปกันดีกว่า โอ้ยอันนี้หลอนเกินจริงๆอ่ะ เราขอปรับแสงอีกนิดนึงนะคะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ กล่องพัสดุเหรอ โอ้โห เอาอีกแล้ว โผล่มาวับๆแล้วก็หายไปทุกทีเลยเพื่อนเราไปด้วยกันนะเพื่อนอย่าทิ้งฉันนะ โอ้โห ด่านนี้หลักก็กลัว อีกแล้ว โอ้โห น่ากลัวจัดเลย แถมข้างล่างอ่ะมันทางฝั่งหลังบ้านมันยังวางกับดักเอาไว้อีกนะคะทุกคนหลอนที่สุดแล้วเนี่ย มีใบกระดาษทำงานด้วย โอ้โห โคตรน่ากลัว ไม่เคยเห็นด่านอะไรหลอนมาก่อนเลยนะทุกคน ข้างล่างนี่กับดัก คืออย่างหลอนเลยอ่ะ ใครตกลงไปนี่ตายเลย ข้ามใบกระดาษไป คนนี้ทำอะไรอ่ะ ไปกันนะคะ เขาบอกว่าให้อ้าวโกงได้เหรอนาย อ๋อ โกงได้นะคะ ถ้าตกลงไปก็ตาย โอ้โห อันนี้หลอนเกินจริงเลยทุกคน ใครเข้ามาน้องๆเข้ามาที่ไหนเข้ามาดูช่องของพี่อย่าตกใจกันนะคะ เพราะว่ามันคอนเทนต์ของพี่หลอน ตรงนี้ต้องรอทางเดินให้มันขึ้นมาก่อนนะไม่งั้นเราไปไม่ได้ โอ้โหตาย นี่เพื่อนตายนะเราไม่ได้ตาย มืดตื้อเลยทุกคนแอบหลอนน่ะน่ากลัวมาก โหเหมือนเราติดอยู่ในโรงแรมที่ไหนสักแห่งเลยมันมีประตูโผล่มา โอ้ my god เพื่อนจะขึ้นมาได้ไหม รอเพื่อนก่อนนะเพราะอยากไปพร้อมเพื่อนอยู่ ค่อยๆขึ้นมานะ เพื่อนไม่กระโดดขึ้นมาเลยอ่ะ เออ ค่อยๆกระโดดสิ เขาคงมองเห็นทางอยู่นะคะเราจะไม่มองเห็นของเขานะ โอเค ไปเพื่อนไปด้วยกันเพื่อนอย่าทิ้งฉันฉันกลัว เอื้อโดนกับดักตายนะคะ โอ้โหเพื่อนทิ้งฉันไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่จะลองค่อยๆข้ามดูนะคะ สรุปตาย โอ้โหรถเข็นมันเคลื่อนเองได้ด้วยทุกคนน่ากลัว ดูบรรยากาศดิแอบหลอนด้วย ฮึบโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ บรรยากาศแอบหลอนนะไม่กล้าไปคนเดียวเลย เดี๋ยวรอเพื่อนนะเพื่อนค่อยๆมานะไม่ต้องรีบฉันรอได้ ค่อยๆมาเพื่อนค่อยๆมาใจเย็นๆ พี่ว่าพี่ไม่กล้าไปคนเดียวอ่ะทุกคนคือมันน่ากลัวมาก โอ้โห ถ้าขอออกไปก่อนนะกลัว ค่อยๆกระโดดนะเพื่อน เราไปด้วยกันนะ เราจะไม่ทิ้งกัน โอเคไหม โอ้โห แล้วเพื่อนก็มาไม่ได้ เพื่อนค่อยๆ คือเพื่อนแบบตายหลายรอบเลยทุกคน โอ้โหมีกับดัก โอ้หรือว่าเราจะไปคนเดียวดีวะ เนี่ย พี่ว่าพี่ไปคนเดียวก็ได้ อย่าทำให้ตกใจ โอ้ เขาบอกให้โดดขึ้นมาตรงนี้ แล้วห้องนี้มันคืออะไรทุกคน ห้องพัสดุเหรอ ใช้ไม่ได้ ให้ต่อทางขึ้นตรงนี้นะคะ พี่ต้องลุยคนเดียวแล้วล่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะ เพราะว่าอันแมปเนี้ยไม่เคยเข้ามาเล่นน่ากลัวสุดๆเลยอะ แล้วก็วาง เอาเพื่อนเข้ามาได้แล้ว ตามมาตามมา เราต่อให้แล้ว นายโดดขึ้นมาได้ อุ้ย โหอย่าทำให้ตกใจดิ เราต้องต่อทางเดิมนะคะ ว้ายเดินออกมาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ดูเหมือนว่าเราจะต้องรีบวิ่งหนีแล้วนะคะทุกคน โอ้โหลุยกล่องพัสดุเอ่ยตัวดำๆอ่ะมันโผล่มาโอ้โหโคตรน่ากลัว น่ากลัวมาก เรียบร้อย มันไม่ตามมาแล้วทุกคน เราไม่มีบัตรแล้วเราจะรูดยังไงอะ โอ้เพื่อนไปได้อะแต่ทำไมเราไปไม่ได้อะ เราขอรีเซ็ตอีกรอบนึงได้ไหม เราไม่ได้เอาบัตรไปนี่ โอ้เพื่อนไปได้ยังไงเพื่อนเอาบัตรมาจากไหน ลืมกดปุ่มนั่นเอง ว้ายมันตามหลังมาติดเลยพี่ลืมกดปุ่มได้เลยลุยคนเดียวก็ได้ ยังไปถึงไหนด่านต่อไหนแล้วบอกว่าอย่าทิ้งฉัน โคตรน่ากลัวโอ้โห โอ้ไม่ตามมาแล้ว เดี๋ยวเดินบันไดตรงนี้กันนะคะ โอ้โหที่นี่คือสถานอะไรห้องมันมีเป่าแบบเป่าไอ้นี่ด้วยทุกคนเป็นพัดลมนะคะเป่าคู่ให้ตัวเราลอย เราต้องเหยียบเอาไว้ ด่านนี้ต้องค่อยๆโดดนะคะไม่มันจะเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วมันก็ปิดนะคะทุกคน โอเค โอ้โหตรงนี้ยิ่งหลอนหนักใหญ่เลยมันมีเลื่อยด้วยมันฟันยับเลยตรงเลื่อยมีคราบเลือดเลยทุกคนเห็นไหม โอ้โหขอบใจนะเพื่อนที่รอ ไปกัน เอ้า โถ่เอ๋ย บันไดตรงนี้เราต้องค่อยๆเดินนะคะทุกคนค่อนข้างที่จะสูง ค่อยๆมาเพื่อนตามมาตามมาตามเรามาเพื่อน ที่มีเพื่อนเข้ามาเล่นอยู่นะคะที่จะสามารถทำงานได้ ปึ๊บ โอ้เมื่อไหร่ฉันจะออกหลบหนีออกจากที่นี่ได้นะฉันละหลอนเหลือเกิน ค่อยๆขึ้นมาเร็วๆ ไปกันเลย เราจะค่อยๆเดินขึ้นไปกันนะคะ โอ้โหตรงนี้น่ากลัวมากทุกคนดูข้างหน้านี่ดิโอ้โห อะไรวาร์ปมาให้เราเห็นตลอดเลยอ่ะเราหลอนนะ ใครคิดว่าน่ากลัวบ้างเข้ามาดูกันได้ ตู้นี้ไม่มีอะไรไปได้นะเราต้อง ระวังตกข้างล่างนะคะมันเป็นพื้นเลยทุกคน มันมีหิน ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะลงไปทีละนิดนะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะคะทุกคน กลัวมากเลยโอ้โหตกลงมาอยู่กับบล็อกสีขาวคืออะไรกันเนี่ย เราต้องข้ามระวังอย่าให้ตกลงพื้นสีดำนะคะอ้าวเพื่อนตาย <laughs> ค่อยๆข้ามสิเพื่อนเพื่อนตามมาเพื่อนตามมาโอเค ตามฉันมา น่ากลัวมากเลยทุกคนแล้วมันแบบบรรยากาศหลอนด้วย เราต้องเข้มแข็งนะอึ๊บ มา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 ตามมา ค่อยๆกระโดดทีละนิดค่อยๆสิเพื่อน เพื่อนจะรีบทำไม อีกนิดเดียวเพื่อนเดี๋ยวก็จะถึงแล้ว นี่นะคะ คือบรรยากาศหลอน เราต้องไปกับเขา เขาโดดไม่ได้เขารีบอะต้องค่อยๆค่อยๆทีละก้าว กระโดดไม่เป็นเลยเหรอเพื่อนทีละก้าวอะ เออค่อยๆค่อยๆก้าวเข้ามา เออนั่นแหละ เออค่อยๆก้าวเข้ามา ตามมา เราจะไม่ทิ้งกัน ตรงนี้เหยียบพื้นสีขาวก็เหยียบแผ่นพื้นสีขาว หลอนหนักกว่าเดิม โหห้องนี้มันคือน้ำอะไรก็ไม่รู้นะอย่างหลอน เหมือนเครื่องทำของอะไรสักอย่างอะทุกคนเราต้องรีบหาทางหลบออกจากที่นี่นะมันน่ากลัวมากกว่านี้ก็ยืนจ้องฉัน อ้าวฉันตาย โอ้เพื่อนรอด้วยดิ ขอบใจ เพื่อนเราเพื่อนเรานะ นี่นะคะก็คือยังหลอนอยู่อ่ะข้างบนเนี่ยมันฟันเรายับเลยน่ะ น้ำกลิ่นก็เหม็นเน่ารีบหนีดีกว่า เก็บของได้หนึ่งอันนะคะเป็นเค้ก โอ้ หลอนสุดๆไปเลย น่าจะเป็นเปลสำหรับคนนอนตรงชายหาดนะคะ โอ้ตรงนี้ยังหลอนนะมันมีอะไรตัวอะไรกลมๆปั่นเข้ามาด้วยนะคะ เราจะไปได้ไหมเนี่ย โอ้ อย่างนั้นก็ต้องระวังให้มากๆนะคะ เอาตายเพื่อนตายเรายังไปไม่ถึงไหนเลยเพื่อน เหลืออีกก้าวเดียว รอให้เขากระโดดมาก่อนนะเราจะค่อยๆทยอยรอนะคะทุกคน ออกตัวตรงนี้ โอ้โหยังตายอีก ค่อยๆมาเพื่อนฉันรอฉันไม่ทิ้งเธอหรอก ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงแห่งไหนก็ไม่รู้อ่ะมืดมากแล้วทางโอ้โห กว่าจะออกไปได้นี่ใช้เวลา โอ้โหอีกแค่ก้าวเดียวเพื่อนยังไปไม่ได้เลยอ่ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสู้ๆเธอทำได้ นายทำได้นายทำได้ โอ้โหตรงเนี้ยเพื่อนโดนตายตลอดเลย ทีนี้เราไปแล้วนะเพื่อน พี่ว่านะทุกคนก่อนนะต้องบอกนะว่าหลอนมากเพื่อนยังมาไม่ถึงเลยเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนนะ เพื่อนยังมาไม่ถึงเลย เพื่อนอุกอาจมาก โห อีก10 นาทีเขาคงยังไปไม่ถึงนะทุกคนเห็นไหมคะ หลอนจริงครับ สู้ๆรับรองนะว่าทำได้ เร็ว ค่อยๆมาทีละก้าว เออนั่นแหละนะค่อยๆก้าวเข้ามา เออนั่นแหละฉันบอกแล้วเห็นไหมว่านายทำได้ ทุกคนตรงนี้เป็นเลเซอร์นะคะระวังอย่าให้โดนนะ โอ้ย เสียงอะไรตกใจหมด อะไรโผล่มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังหลอน รอเขาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตามเขาไปเราจะไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งเขานะคะทุกคน มีย้อนหลังให้ดูนะคะ โอ้โหลูกศรชี้ให้ไปทางนี้ประตูเปิดไม่ได้นะคะเราต้องรอ ในการเดินทางไป ก้าวไปทางนู้นนะเพื่อนไปพร้อมกันโอ้โหข้างๆคือน้ำม่วงนะทุกคน อยู่ตรงนี้ไปได้เพื่อน โอ้โหข้างล่างคืออะไรอ่ะโอ้โหอย่างน่ากลัวมืดจะตื่นเลยอ่ะแทบมองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ เป็นพัดลมนะคะ เป่าให้ตัวเราอะ ขึ้นมาได้ โอ้ย จ่อตรงหน้าให้ฉันตกใจเรื่อยเลย น่ากลัว ถึงเวลาลงไปข้างล่างแล้วก็สู้กับมันแล้วนะ พร้อมไหม โอ้โห ได้เวลากดปุ่มแล้วก็ออกเดินทางนะคะ เราจะต้องหาปุ่ม หาเพื่อนเร็วๆแล้วเพื่อนปุ่มสุดท้าย หวายมันตามหลังฉันมาแล้ว ได้แล้วนะคะทางออก เพื่อนจะตามเรามาไหม เดี๋ยวเรารอเขาก่อนนะคะ เราไม่ต้องรีบ เร็ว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  ไปด้วยกันไปด้วยกัน ลงไปเลย เรารีบหาทางออกกันดิจบที่นี่กันดีกว่านะคะโอ้โหมีคนโผล่หัวเข้ามาให้ตกใจด้วย ด่านนี้นะคะ ทุกคนสามารถวิ่งเร็วนะคะ โอ้โห มีรถข้างๆด้วยแสดงว่าเราออกมานอกบ้านแล้วนะคะ ทุกคนเราต้องหาทางออกนะคะ เดี๋ยวเขาก็โดดตามเรามาทีหลังเราไปก่อนเลยนะคะ โอ้โหวิ่งเร็วชอบสเต็ปตรงนี้นะคะ มันวิ่งไวดี น่าจะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วแหละทุกคน เขากำลังตามเรามานะ เดี๋ยวเรารอเขาก่อนนะ เราบอกแล้วว่าเราจะไม่ทิ้งเขา แปลว่าเราจะถึงเส้นชัยแล้วนะคะทุกคน ทำไมเขายังไม่มา แสดงว่าเขายังมาไม่ถึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูเขากันหน่อย ยังมาไม่ถึงอ่ะ ก็โดดไล่เลี่ยกันนะ ทำไมยังมาไม่ถึง เราบอกแล้วว่าเราจะไม่ทิ้งเขา ค่อยๆมานะเพื่อน ฉันจะรอนายอยู่ตรงนี้ ทำไมช้าจัง ขอลองแตะไอ้เบรกความเบาๆแป๊บนึง สงสัยจะไม่มาแล้วล่ะทุกคน เขายังไม่มาเลยอ่ะ งั้นไปดีกว่า โอ้โห ขนาดข้างนอกยังเป็นกับดักเลยทุกคน เดี๋ยวเราลองกระโดดไปดูแถวนู้นว่าเขาจะเดินมาไหมนะคะ ถ้ากระโดดไปดูถ้าไม่มางั้นขอไปเองพร้อมที่จะลุยเองโอ้โห ไป เขาก็ตามมาทุกคนข้างหน้าของเราตรงนี้นะคะคือไอเนี่ยตัวเลื่อยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ได้เวลาออกข้างนอกแล้ว ได้เวลาต่อสู้แล้วนะคะทุกคน โอ้ยยิงตัวอะไรกันละเนี่ย อ๋อต้องยิงตรงรูปภาพนะคะที่มันโผล่ รอชีวิตนะคะแล้วก็ค่อยๆยิง อ๋อต้องเป็นรูปภาพไอ้ขาวๆอันนั้นอ่ะ จังหวะที่มันอยู่ตรงนี้ต้องเป็นชีวิตนะคะ บ้านแห่งผีสิงนั่นเอง เราต้องยิงไปเรื่อยๆเรียบร้อยเย้ ถือว่าเราทำได้ ยูฮู หลบหนีออกมาได้แล้วทุกคน เย้ เข้าเส้นชัยแล้วนะคะหายกลัวแล้วเย้ ตกใจหมด เย้ เราทำได้นะคะทุกคนและแล้วนะคะพี่ก็สามารถหลบหนีออกมาจาก หลังบ้านผีสิงบ้านนั้นได้แล้วนะคะทุกคนวู้ฮู้ เดี๋ยวขอตัวไปแอดคอนเทนต์เพื่อนๆก่อนนะ โอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ให้ช่องของจ้าจ๋า7047ของพี่แจ๋วด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมที่จะ คอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปใน YouTube ของพี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะในใต้ล่างคลิปนะ ว่าชอบคลิปสนุกแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยสมมติอยากให้เล่นเกม Roblox ไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตามคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะทุกคน ก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งให้พี่ด้วยนะเผื่อเพื่อนจะได้รับชมเตือนคลิปใหม่คลิปหน้าของพี่เพื่อจะได้ไม่พลาดนะ สำหรับคลิปนี้พี่ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนรักทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ข้อที่ห้าไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ โอ้ย ตกใจเรากลับบ้านกันดีกว่านะคะเจ้าควายเรากลับบ้านกันดีกว่านะเจ้าควายที่อยากกลับไปหาพ่อแม่ฉันไม่เอาแล้วบ้านหลอนโอเคเราไปกันดีกว่า บ๊ายบาย